ทีวีก็เปลี่ยนช่องไม่ได้ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรวะ เมื่อกี้เห็นเหมือนเห็นอะไรแปลกๆ ดีครับทุกคน ผม Domerlost และตอนนี้เราอยู่กับเกม Inside Under and Out ก็เป็นเกม Indie Horror ที่เล่าถึงตัวเราที่เป็นพนักงานทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อตอนกลางคืน ได้เจอกับเหตุการณ์แผ่นดินไหว ซึ่งเราก็ต้องเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นั้นให้ได้ ซึ่งเกม Horror ในครั้งนี้ ไม่ใช่ผี ไม่ใช่ปีศาจ แต่เป็นภัยธรรมชาติครับทุกคน อ่ะ เข้าไปดูในเกมกันเลย อ่าเขาเกมมาละ อุ้ยเป็นทีวี มันเปิดดูอะไรของมันวะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลย เพลงเพราะๆเลยว่ะทุกคน แล้วดูเหมือนแบบมันจะต้องมี quest ให้เราทำด้วยนะ อ่านี่ไง To do list ครับ เราต้องเอาพัสดุที่ส่งมาไปไว้ในห้องเก็บของ อ่า อย่างที่สองก็คือเอาขยะไปทิ้ง สามก็คือทำความสะอาดจุดที่สกปรก และเสียบ เมื่อกี้มันผมจะได้ยินเสียงคนเข้ามาด้วยนะ อันนี้เหรอ ที่เราต้องเอาไปเก็บอ่ะ ผมไปไม่ได้ครับ เขายังไม่ให้เราไปเหรอ หรืออะไรยังไง อ่า มีลูกค้าครับ สวัสดี ยามเย็น ฉันค่อนข้างรีบอะนะ คิดเงินไอ้ขวดน้ำผลไม้นี่ให้หน่อยสิ ได้ครับ แล้วให้ผมกดตัวอะไรกันเนี่ยครับนี่ กด E ทำไมมันไม่ได้เลยวะ อ๋อ กดตรงนี้ก่อน โอเค อ่า โชคดี ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับ เรายังไปไม่ได้ใช่ไหมครับทุกคน ไปไม่ได้ครับ มาดูนี่ดีกว่า <laughs> อะไรวะเนี่ย เอาล่ะ ตอนนี้ฉันต้องเอาของไปเก็บในห้องเก็บของ เนี่ยเหรอ ได้ละ ไปได้แล้วใช่ปะ อ่า เขาเปิดให้เราไปแล้วครับ นี่ไง ห้องสตาฟ ห้องเก็บของ อ่า เก็บไปละ เอาล่ะ ตอนนี้กลับไปที่แคชเชียร์ดีกว่า เอ๊บ อ้าว โอ้ย ติดประตู แล้วเขาก็ไม่ให้ว่าเราไป ไอ้บ้าเอ๋ย อยากเดินสำรวจอะไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเราค่อยไปเดินดูทีหลังก็ได้มะ เรามาดูหนังแบบชิวๆกันดีกว่านะทุกคนนะ ดูไม่รู้เรื่องเลยว่ะ โอ้ย มันขายอะไรวะเนี่ย อุ๊ย ตรงนั้นเป็นถุงขยะที่เราต้องเอาไปทิ้งใช่ไหมเนี่ย อ้าว มีลูกค้ามา สวัสดีครับคุณลูกค้า เลือกเลยตามสบายเลยนะครับ แต่เลือกแล้วมาคิดเงินด้วยนะ ไม่ใช่เดินออกจากร้านไป แบบนั้นเรื่องถึงตำรวจนะ ผมบอกพี่ก่อนเลยนะ เออ ตรงนี้มีขวด ขวดซอสเหรอ หรือขวดเบียร์อะไร น้ำเปล่าผลไม้ แล้วตรงนั้นก็ดูเหมือนเป็นถุงขนมด้วยครับ ทีวีก็เปลี่ยนช่องไม่ได้ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรวะ เมื่อกี้เห็นเหมือนเห็นอะไรแปลกๆ อ่ะ คิดเงิน เฮ้ย อ่า คิดเงินเครื่องดื่ม ดูกำลังให้ฉันหน่อยได้ไหม ได้ครับพี่ อ่า นี่ครับ ขอบคุณมากเลยอ่ะ ฉันต้องใช้มันจริงๆนะคืนเนี้ย นี่เป็นคืนที่ยาวนานซะจริง อ่า เขาต้องขับรถไกล ตอนนี้ quest ก็เสร็จไปละ quest หนึ่ง ตอนนี้เราเหลืออีกสอง quest ครับ ฉันยังต้องเอาขยะไปทิ้ง ตรงที่ทางเข้า เอาขยะไปทิ้งกันดีกว่า ไป เปิดดิ นี่ถุงขยะครับ ครับ ถังขยะอยู่ข้างนอก แต่ก่อนที่เราจะเอาไปทิ้ง เรามาเดินสำรวจกันดีกว่านะทุกคนนะ ตรงนี้เป็น shelter วางของนมอะไรพวกนี้เนาะ อือฮึ อุ๊ย กระจกร้าน โอ้โห ไม่ขาดบ้างเลยอะ ตรงนั้นไปไม่ได้แล้วเหรอ ไปไม่ได้แล้วครับ เขาไม่ให้เราไปแล้ว ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ โอเค ต้องออกไปข้างนอกอย่างเดียวเลย ถังขยะ ถังขยะ ฝั่งนี้หรือเปล่าเอ่ย อ่า ใช่ไหม อ่า นี่ไง ใส่ไป โอ้ แผ่นดินไหวครับ Holy shit เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ แผ่นดินไหวเหรอ งั้นกลับไปที่เคาน์เตอร์ดีกว่า โห แผ่นดินไหว แล้วเราทำงานอยู่คนเดียวด้วย เกิดอะไรขึ้น ตายคนเดียวครับทุกคน ทีวีนี่มันน่ารำคาญเป็นบ้าเลยว่ะ <laughs> ดูดิ <laughs> เอ้า มีข่าวด่วนเหรอ
Good evening. This is an urgent update on the seismic activity in our region.
สวัสดี นี่เป็นข่าวท้องถิ่น
Authorities have detected a significant increase in tremors over the past few hours.
เจ้าที่ได้ตรวจ พบว่ามีแผ่นดิน ไหว รุนแรงขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน
Residents are advised to stay indoors and take the necessary precautions.
ประธานาธิบดีแนะนำว่าให้อยู่ในบ้าน และใช้มาตรการที่จำเป็น เราไม่ได้อยู่ในบ้าน เราอยู่ในร้านสะดวกซื้อ จะเป็นไรไหม มันก็เหมือนกันนะเนาะทุกคนเนาะ เออ ที่อยู่เหมือนกัน อ่ะ เรามาดู quest กันดีกว่า ตอนนี้เหลือแค่ทำความสะอาดพื้นครับ ลูกค้าก็ไม่มี สมแล้วที่เป็นร้านสะดวกซื้อเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เฮ้ย เบื่อจังเลยอ่ะ อ้าว มีคนมา คุณลุงเหรอ อยากเข้าไปหาคุณลุงเขาจังเลยอะ อยากรู้ว่าแบบเผื่อคุณลุงเขาขโมยของอะไรวะนะ อ่าคุณลุงเขามาแล้วเว้ย สวัสดีครับอ้าวคุณตำรวจนี่หว่า สวัสดี คิดเงินกาแฟหน่อยสิ ได้ครับ เออนายรู้ไหม รู้อะไรพี่ อย่าเชื่อทุกอย่างในสื่อล่ะ แผ่นดินไหว อ๋อใช่แน่นอนนั่นแหละ ให้คุณออกจากที่นี่นะ พยายามแบบสังเกตไว้ตลอดเวลาล่ะ ว่าทุกอย่างอ่ะมันคือเรื่องโกหก แผ่นดินไหวเหรอโกหก แปลกชะมัดเลยแผ่นดินไหวอะนะเรื่องโกหก ฉันยังต้องทำความสะอาดพื้นอีก ไป เราไปทำความสะอาดพื้นกันดีกว่า ไปเอาม็อบในห้องเก็บของครับ ปึ๊บ ได้ละ ไปทำความสะอาดพื้นตรงเอ่อตู้กดน้ำ นี่ตรงนี้แน่เลย เสร็จ เอาละสะอาดละแล้วก็กลับไปที่เคาน์เตอร์ ตอนนี้ quest เราก็เสร็จหมดแล้วใช่ปะ ตอนนี้เราก็รอลูกค้าเนาะ ทีวีมันก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้อะเหมือนแบบเป็น <laughs> ราย รายการสะกดจิตคนเอาละ ข่าวด่วน
We are now receiving reports of a major earthquake.
พวกเราได้ รับว่าจะมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่
If you are in a structurally unsound building, please evacuate immediately.
ถ้า คุณอยู่ใน ตึกที่แบบมีโครงสร้างแข็งแรงโปรดอพยพทันที
Find a safe place to take cover.
หาที่ปลอดภัย
Please remain calm and
แล้วก็โปรด ใจเย็น
find shelter.
ไปหาที่ หลบภัย
A major seismic event is occurring.
จะมีเหตุการณ์แผ่น ดินไหวครั้งใหญ่
Repeat, a major...
ย้ำขอย้ำอีกครั้งจะมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่
Now.
ตอนนี้เลย จะมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่เหรอ โอ้ โอเคนี่มันไม่ดีละ เอาภาพตัดไปเลย โอ้มันมันไปทั้งหลังเลยเว้ย เฮ้ยไม่โอ้โห มันหายไปทั้งร้านเลยอะ จิ๊บหายแล้ว เราอยู่ที่ไหนเนี่ย โอเคยังไม่ตายครับ แต่ว่าทุกอย่างเละหมดเลยอะ เรามีโทรศัพท์ไหมเนี่ย อ๋อเราต้องมาทางนี้เหรอ อ่ะรีบไปดีกว่า โทรศัพท์เราก็ไม่มีเหรอเนี่ย โอ้เราตกมาชั้นไหนของ คนหนึ่งของโลกแล้วครับเนี่ย เราจะขึ้นไปยังไงอะ อ๋อหาบันได เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น บันไดบันไดบันได บันไดอยู่ไหนวะ เนี่ยเหรอบันได ไม่ใช่นี่มันชั้นวางของนี่หว่า เอามาใช้แทนไม่ได้เหรอเพื่อน บันไดอยู่ไหนวะ บ้าเอ้ยมันมืดอะทุกคน มองเห็นอะไรไม่ค่อยชัดเลยอะ อ่ะนี่ไงบันได เดี๋ยวเราเว้ย มา รอดแล้ว เดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมควรพูดประโยคนั้นหรือเปล่าอะ รู้สึกเป็นลางไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยฮะ แล้วเราจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ย โอ้โห ล่วงหล่นลงมาลึกเลยครับ ไปดีกว่าเว้ย <laughs> นี่มันอะไรกันไอความรู้สึกว่าเราต้องมาปากัว เฮ้ย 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 อ้าว โอ้เริ่มใหม่ ให้ตายเหอะ เอาละครั้งนี้ผมจะผ่านตรงนั้นไปให้ได้ เอ่อผ่อนแรงไว้ อ่ะได้ แล้วก็อะไรเนี่ย กด C กับ Control เพื่อหมอบ เราต้องหมอบหมอบงี้ไปเหรอ อ่า ไป ลุกละ โอ้โห ดูสิครับทุกคน ทำไมของแบบวางกันเป็นบันไดให้เราขึ้นไปเลยเนี่ย แปลกๆละ วิ่งได้ไหมเพื่อน ทางแบบนี้ก็พอวิ่งได้อยู่นะ ไม่น่าหล่นลงไปหรอก ตรงนี้ เฮ้ย what อ๋อ มันมันจะไปได้ไหมเนี่ย อ่าได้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  อ่ะค่อยๆขึ้นไป ปึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ อะไร เสียงจากข้างบนเหรอ ปึ๊บ โอ้ย หวาดเสียวเหลือเกิน แล้วตรงนี้ ต้องไปไหนตรงนั้นเหรอ ปึ๊บ มันกระโดดไม่ได้ทุกคน เฮ้ย โอ้โห เล่นใหม่ คนดูยังดูผมต่อไปผมก็ไม่ย่อท้ออ่ะเออ แล้วตอนนี้เราต้องผ่านไปไงวะ ผมกลัวมันไม่ถึงอะดิ ต้องชิดๆหน่อยครับถึงอะโอเค อ่ะตรงนี้ ปึ๊บ สวย ต่อไปก็ ตรงนั้นเหรอ เออ คานครับ อ่ะ ทางก็มืดมืดเราต้องขยับมาตรงนี้ใช่ไหม อุ้ยเสียวเสียว เดี๋ยวจะต้องกลับมาเล่นใหม่แหละ แล้วก็มานี่ฮะ โอ้ออกได้สักที มืดหมดเลยอะ ได้เวลาสู่อิสรภาพ เดี๋ยว อ๋อเรายังขึ้นไม่สุด อย่างน้อยก็ยังพอแบบมีแสงไฟอะไรอยู่ครับ เอาสั่นสั่นเดี๋ยวใจเย็น อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเด้อขอไปก่อน ตัวเรานี่ก็ใจเย็นเหมือนกันนะเนี่ย ไม่บ่นอะไรเลยสักคำครับ แต่คนเล่นแบบบ่นไปแบบ สิบนาทีแล้วมั้ง สองสิ่งที่ทำให้ผมหัวร้อนได้ก็คือหนึ่งอาจารย์สั่งการบ้านและให้ส่งภายในวันนี้ตอนเที่ยงคืนกับสองโปรแกรมอัดผมมันหยุดอัดและแบบผมเล่นจบแล้วอ่ะทุกคนผมจะไม่มีทางกลับไปเล่นซ้ำแน่นอนนะทุกคนเพราะแบบผมเห็นฉากจบไปแล้วแล้วแบบ fucking shit เลย มาเดี๋ยวเรามาดูคลิปของช่องบูกาดูเกมดีกว่าขอบคุณคลิปจากช่องเขาด้วยนะคือตอนล่าสุดอะที่ผมเล่นไปมันอยู่ในท่อใช่ไหม อ่ะ อย่างเงี้ยผมก็คานไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีอะไรหรอก มันก็แบบคานไปอีกนานเลยอะทุกคนกว่าจะถึงทางออกอะ พื้นมันก็สั่นๆอย่างนี้แหละ พอผมมองออกไปข้างนอกหน้าต่างใช่ปะ มันก็แบบเป็นดินยังไม่ถึงบนพื้นดินหรอก อ่ะพอผมคานออกไปเรื่อยๆใช่ไหม นี่ก็ยังไม่มีอะไรครับ ปึ๊บเนี่ยพอถึงใกล้ถึงทางออกใช่ปะ เราก็อ๋อนี่ยังไม่ถึงนี่ว่ะ อ่ะนี่พอใกล้ถึงทางออกใช่ปะ แล้วเหมือนเราจะได้แบบ เจอกับเด็กครับ เด็กหรือผู้ใหญ่ไม่รู้แหละแต่ผมเห็นฉากจบไปละผมยังยังไม่พูด นี่อ่าเป็นคัตซีน มองซ้ายมองขวา เฮ้ยเจ้าหนูเอาบันไดลงมาหน่อยได้ไหมอ่ะ เนี่ยตอนนี้เหมือนเราจะเห็นเจอกับเด็กนะ ปึ๊บปีนขึ้นไปแล้วคุณดูฉากจบ หัวหน้า แกโดนไล่ออกแค่แผ่นดินไหวเล็กน้อยแกยังจัดการไม่ได้เลย เนี่ยฉากจบแบบ what the heck เลย แบบผมหมดคำจะพูดเลยอะทุกคนและนั่นก็เป็นแบบอีกหนึ่งสาเหตุที่ผมจะไม่กลับไปเล่นใหม่ อ่ะก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะทุกคนนะสำหรับเกมนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ ถ้ามีมีก็แบบตอนหวาดเสียวตอนแบบปลากลัวตรงนั้นนิดหน่อยแหละเออแล้วก็หัวร้อนด้วยหลักๆคือหัวร้อนหัวร้อนโปรแกรมอัดแล้วก็หัวร้อนฉากจบเกมด้วยแล้วก็หัวร้อนที่ต้องไปปีนขึ้นมาใหม่ด้วยอ่ะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแบบให้ผมแบบหัวร้อนน้อยลงหน่อยนะทุกคนนะให้ผมได้เล่นเกมต่อไปหน่อยหรือใครแบบชอบผมเล่นเกมก็กดไลค์กด subscribe ไว้เลยใครมีตรงไหนอยากบอกอยากคุยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า